สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ รายการ The Story 147 ครับ เรื่องราวดีๆของนักสนุกเกอร์ที่มากความสามารถ และเป็นอีกหนึ่งคนที่น่าติดตาม โดยเฉพาะเขามีผลงานไปถึงรองแชมป์เยาวชนโลกเลย เป็นใครไม่ได้ครับ คนนี้หน้าตาโอ้โหหล่อเหลาต้องเป็นนายแบบ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมมากับคู่ซี้ของผมอาจารย์ต่ายพิจิตรวันนี้เราแนะนำเลยครับ น้องคนนี้ก็คือเจ้าโตโต้ศิษย์ตุ้มครับ หรือว่าทวีทรัพย์คงกิจเชิดชู แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วอ่ะอาจารย์ต่ายคนนี้เป็นยังไงเด็กคนนี้
ครับก็จริงๆแล้วนะ ยุคของโตโต้เนี่ย
ครับ
ก็เป็นอะไรที่หลายคนหลายคนยัง
อืม
คือค่อนข้าง มันจะเป็นรุ่นเนาะ
ครับ
รุ่นนั้นก็จะมีก่อนโตโต้จะเป็นรุ่น พุทธลังสิต
ครับ
ของโตโต้มาก็จะเป็นรุ่นเหนือบางแสนโฟนเนวาดานะครับแต่ไผ่รุ่นเดียว
อืม ครับ
กับพุทธมั้ง
ใช่ แต่เราเข้าก่อนรายเข้ารายในรายละเอียดอาจารย์ต้องสวัสดีทางกล้องก่อนอาจารย์
ใช่สวัสดีครับผมลืมเลยนะครับ
ครับผมอ่ะแนะนำเลย
แล้วก็ ครับก็เป็นไงโตโต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดี
สวัสดี
ครับ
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 พี่สวัสดีครับสวัสดี
น้องสวัสดีครับ
เนาะ
ครับสวัสดีครับ
เอางี้ดีกว่าต้นเดี๋ยวเราให้น้องเขาเล่าดีกว่านะ
ใช่เล่าเรื่องราวเขาเพราะว่าเขามีเรื่องราวที่น่าสนใจ
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้อง
และด้วยหน้าตาความหล่อเหลาของเขาแล้วเนี่ย มันต้องพูดนิดนึง
อันนี้เดี๋ยวว่ากันมันมี story เดี๋ยวมันมี story
ต้องว่ากันว่ามีอะไรบ้างใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวว่ากัน
มีอะไรบ้างอ่ะเชิญเลยอาจารย์
ใช่ใช่ ครับก็เป็นไงตอนนี้โตโต้เริ่มเล่นตอนอายุเท่าไหร่ครับ
เริ่มเล่นตอนอายุ12ครับ
12 เนาะ
ตอนป .6 ครับจำได้ป .6
ครับสิบ ก็ เราคิดยังไงเล่น บ้านพี่โต๊ะหรืออะไรยังไงใครชวน
คือ ตามคุณพ่อไปที่สนุกเกอร์คลับครับ
อ๋อ
อืมครับ
แล้วก็ไปลองแทงแล้วรู้สึกว่ามันเพลินดีครับอา
นี่ ครับครับก็คล้ายๆที่อังกฤษนะ
อ่า
ของคนอังกฤษเนี่ยถ้าเขาชอบเล่นสนุกก็จะพาลูกไปมันจะมีโต๊ะเล็กๆโต๊ะพูลไปเล่น
ถูกต้อง ครับ
พ่อชอบเตะบอลก็จะพาลูกไปสนามเล็ก
อืม ถูกต้องครับวันหยุดสุดสัปดาห์ครับ
คล้ายกัน ใช่ใช่ อ๋อก็คือก็ตามคุณพ่อไปตอนนี้ยังสูงไม่ถึงเนี่ยแทงได้ไหม
ครับ แทงได้ครับแทงได้ครับผม
แทงได้แทงได้อ๋อแล้วตอนนั้นชอบไหม
ก็คือยัง ตอนนั้นมันยังเด็กครับอามันแทง
ครับ
อืม
แล้วมันก็รู้สึกแค่แบบว่าสนุกเฉยๆ
ครับ
อืม
มันยังแบบยังไม่ได้ชอบขนาดนั้นนะครับ
ครับ อืมอืมแล้วแบบมีครูไหมจริงๆจังตอนอายุเท่าไหร่
อืม
อันนี้เดี๋ยวผมขอเล่าก่อนนะครับว่า
อ่าได้ครับเชิญครับ
อ่าเชิญเลย
ผมอ่ะ อันนี้พูดชื่อเพจได้ใช่ไหมครับ
ครับ
ได้เลยครับได้เลย
ผมอะตอนนั้นเป็นเว็บไซต์ Snooker Society ครับ
อ๋
อ
เขาลง
อ
ืม
ของพี่บุญของพี่บุญ
แปะใช่ของลุงบูนนะครับ
ครับ
ก็ลงแปะไว้ว่ามีรับสอน แล้วที่แม็กซิมัมสนุกเกอร์คลับแล้วมันใกล้บ้านผมครับ
แม็กซิมัมคุ้นๆชื่อ
โต๊ะของ สองวัดพุทธครับ
อ๋อของพี่สองวัดพุทธ
อ๋อสองวันพุธแถว
ใช่
ครับ
โซนพระรามสอง
ครับ พุทธบูชาครับ
พุทธบูชาแถวบางมด
ครับ
ครับ
ครับผมแล้วคือ
อ่าโอเคเชิญครับ
พอดีเห็นว่าใกล้บ้านผมก็เลยลองโทรไปหา
อ่า
อาจารย์ตุ้ม
ครับ ครับ
ครับ
แล้วก็ลงสมัครเรียนกับอาจารย์ครับ
อื
อ
แล้วก็
ื
ม
เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้จริงจังกับสนุกเกอร์ครับ
ม
อ๋อตอนนั้นอาจารย์ตุ้มเริ่มเปิดสอนแล้ว
ครับ
เนาะ
ไม่ก็มีตอนนั้นมีอาจารย์ เขาโปรโมทว่ามีอาจารย์ต่ายมีอาจารย์เต้ยมีอาจารย์ตุ้มไหมตอนนั้นนะ
อ๋
อืมสามตอ
ที่ทำ
อ
สามตอไงมีอาด้วย
ไงอาจารย์ สามตออาจารย์จำไม่ได้เหรอ
อ๋อ
ใช่ครับ
เอออาจารย์หรือไงอาจารย์หรืออาจารย์รับงานเยอะจนจำไม่ได้
น่าจะเป็นช่วงที่
ฮะ
อาจารย์กินกาแฟครับวันนี้
ตอน <laughs> อาจารย์ตุ้มเนี่ย เขาก็ไปช่วยสมาคมเนาะตอนก็ยังมีตำแหน่งอยู่แล้วก็เป็นคนที่ทำ
ใช่ ครับ
รวบรวมอ่ะ
อืม
รวบรวมตำรา
เกี่ยวกับเรื่องสนุกเกอร์ครับ
ทั่วโลกเลย เพราะอาจารย์ตุ้มเนี่ยเป็นคนเป็นนักวิชาเป็นคนแปลด้วยโค้ชทุกคนที่มาเมืองไทยในสมัยนั้นน่ะอาจารย์ตุ้มเป็นผู้แปล
นักวิชาการ อืม เหรอฮะ
อ่าแปลให้นักกีฬาฟังให้โค้ชฟังเพราะงั้นเขาก็จะผ่านโค้ชมาหลายๆหลากหลายมากเพราะฉะนั้นวิธีการเขาเยอะมากแล้วโดยเฉพาะของอาจารย์ตุ้มเป็นนักวิชาการด้วย
ครับครับ ใช่ครับ ครับ นักวิชาการเนี่ยผมมองว่าแกเก่งนะ
เวลาพูดแล้วต้องตั้งใจฟังครับ
ทฤษฎีแน่นมากครับ
ทฤษฎีนี่ผมบอกไว้เป๊ะที่สุดแต่อาจารย์เนี่ยคือทฤษฎีไม่แม่นแต่ว่าปฏิบัติได้ ถูกไหมฮะ
ก็มั่วๆตัวเหล็กไม่เหมือน
<laughs> ไม่ใช่
อ่ะแล้วต่อที่เป็นไงครับอาจารย์ตุ้มสอนแล้ว
อ่ะ ต่อเลย
ก็สอนแล้วก็ ผมก็ซ้อมกับแกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนสักพักหนึ่ง เขาอาจารย์ตุ้มก็พาไปหาอาจารย์ต่ายเนี่ยแหละครับ
อืม
ที่จำได้เลยว่าตอนนั้นเสือใหญ่
อืม
ครับครับ
ที่โต๊ะที่อาเสือใหญ่ครับก็ไปเรียนได้ไปเรียนอาจารย์ต่ายครั้งแรก
อืม ครับ
ตรงข้ามกับศาล
ใช่ครับ
อ่าตรงข้ามกับศาล
ได้ไปเรียนอาจารย์ต่ายครั้งแรกที่เสือใหญ่ครับ
ครับ
ครับ
แล้วก็ระหว่างนั้นประมาณอายุ13ปีครับ
อืม
ก็ลงแข่งเยาวชนลงแข่งแต่ยังไม่ได้ลงแข่ง
อื ม
แรงกิ้ง
ยังจริงอย่าง
<coughs> ได้ลงแข่งแต่เยาวชนอะไรอย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวย้อนกลับมานิดนึง
ครับ
ตอนอาจารย์ตุ้มสอนเนี่ย ด้วยเขาเป็นนักวิชาการอ่ะผม
ครับผม
อืม
ได้ยินหลายคนพูดว่าเฮ้ยมันเหมือนการเรียนน่ะ
อืมถูก
ครับ
พี่ต้น
ใช่ครับ
มันต้องมีการโน้ตการจดใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ถูกต้องมีชีตมี
ประเมินผล
ใช่ครับ
ชีตครับ
ถูกไหมประมาณนั้นเล่าให้ฟังตรงนี้หน่อยดิ
ถูกครับ โอ้ก็ให้ผมอธิบายตั้งแต่ ก่อน ก่อนแทงสนุกเกอร์ต้องมี routine อะไรบ้างผมต้องอธิบายเขียนอธิบายให้แก
อืม ครับ อืม
ครับแล้วก็ เขาก็จะสอนกับผมอยู่กับโต๊ะ
ครับ
เฝ้าตลอดเลยครับไม่มีห่างเลยครับ
เฝ้า <laughs> เข้าใจ
ผมซ้อม6ชั่วโมงซ้อม8ชั่วโมงอาจารย์ตุ้มก็
อืม อยู่กับเรา
ตั้งลูกให้ด้วยครับ
โอ้โห
ทั้ง8ชั่วโมงทั้ง6ชั่วโมงนั้นก็เฝ้าผมแล้วก็
ครับ
หาข้อผิดพลาดประเมินผล
อืม อืม
แบบมีแบบทดสอบทุกวันแล้วก็แต่ละอาทิตย์เขาก็จะ
อ่าครับ
ให้ผมสอบ
อืม
ประเมินว่าสมมุติว่าลูกตรงเนี่ย
ครับ
ผมแทง100ลูกลงกี่ลูก
กี่เปอร์เซ็นต์
แต่ละอาทิตย์จะมีการพัฒนา
แบบไหนบ้าง
แบบไหนบ้างแล้วก็เปอร์เซ็นต์ลงจะ
อืม
ดีขึ้นไหมแต่ละอาทิตย์อะไรประมาณเนี้ยครับก็
ครับ
ฟังแล้วคุ้นๆไหม
โอ้โห
เหมือนจีนเลยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
จีนมาก
จีนเขาก็ทำอย่างนี้เนาะเป็นไงเราชอบไหมอย่างนั้นอบอุ่นไหมครับ
ใช่ครับ
ชอบครับ
ชอบนะ
ชอบ
อบอุ่นดีครับก็
มันทำให้เราพัฒนาได้เห็น
พัฒนาจริงๆครับมันทำให้เห็นว่าแล้วก็เขาจะดูข้อผิดพลาดของผม
รวดเร็วครับ อืม
ตลอดเฝ้าดูว่าผมมีข้อผิดพลาดอะไรบ้างอะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับ อืม
อ่ะถามตอนนั้นว่าไปโต๊ะพี่สองเนี่ย ตอนนั้นน่ะใครดีที่สุดพี่สองก็ป่ะในโต๊ะเขา
ปีสองอยู่แล้วครับ
แล้วตอนนั้นน่ะมันต้องมีดิแรงบันดาลใจใครเป็นไอดอลเราตอนนั้น
อืม
ตอนก็
ที่ทำให้เราอยากเล่นอ่ะ
อ๋อตอนนั้นก็
ครับ
มีอาต๋องสิฉอย
ครับ
ครับ
เขามีไปแทงโชว์ที่แม็กซิมัม
อื
แล้วผมเหมือน
ม
อ๋อ
ได้เจออาต๋องครั้งแรกก็ที่นั่นนะครับมันทำให้ผมแบบ
ครับ
แล้วแบบบวกกับพ่อผมชอบด้วย
อื
ใช่ใช่ใช่
ชอบ
ม
ใครๆก็ชอบ
แรงบวก
เข้าใจใช่
แบบ
แรงบวกแรงบวก
แรงบวกก็น่าจะอาต๋องแหละครับ
ใช่ครับ
ครับครับ
ครับ
ตอนนั้นยุคนั้นนะครับ
ก็มีเยอะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพี่ต้นก็คือ
อ่ะ
ครอบครัวสนับสนุนอย่างเงี้ย
อ่าถูกต้องครับ
ครับ
บางครอบครัวก็ไม่สนับสนุนแอบเล่น
เยอะมาก ใช่ครับ
มันจะมีพอกันนะ
ครับ
ครับ
ต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนเนี่ยในยุคผมยุคพี่ต้นเนี่ยนะ
ครับ
ครับมันยาก
จะไปเลยบอกว่า ไปเล่นทำไมอ่ะมันการพนัน
ใช่ ยังไงคุณก็ไม่มีอนาคตใช่ครับ
ไม่มีอนาคต อะไรอะไปเรียนดีกว่า
อืม
ประมาณนั้นนะตรงนี้แต่เนี้ยถือว่าผมว่าโชคดีนะที่มีทางครอบครัวสนับสนุน
ครับ
ถูกต้องครับ
มันก็มาถูกทางอะไรประมาณนั้นใช่ไหมครับตรงนี้แล้วถามว่าตอนนั้น
อืม
เราหัดได้12ใช่ไหม
ครับ
ก็ประมาณ6-7 เดือนทำเบรกสูงสุดได้กี่
กี่แต้มแล้วตอนนั้น
เมื่อก่อนเล่นหกแดงเนาะเอาหกแดง
ใช่
หกแดงก็ได้ประมาณ
ได้เยอะไหม ตอนนั้นนะอ๋อ
ครับ ตอนนั้นก็เพิ่งเล่นไม่ถึงปีนะครับก็
ใช่ครับ
ประมาณ40-50เลยครับ
อู้โอ้
40 ประมาณไม่เกิน50ไม่เกิน50ไม่ถึง50หรอกฮะประมาณ 40 40
เสีย ถือว่าเยอะนะอาจารย์นะนะเยอะมากเยอะมากนะครับ
40 ในระยะเวลาประมาณ8 เดือนนะครับ
เหรอโอ้โห
โอ้โหครับ แสดงว่าโดนเพาะบ่มจากอาจารย์ตุ้มถูกไหมฮะเพราะอาจารย์ตุ้มก็บอกว่ามีแววแล้วเอาหน่อยสู้อีกนิดนึงเพราะว่าสนุกเกอร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากที่จะพูดนะอาจารย์นะ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
มันไม่เท่ากันแต่ละคน
ถูกต้องครับแต่ละคนไม่เท่ากัน
บาง บาง บางเด็กบางคนช่วงฝึกจะช้า
อืม ถูกต้อง
ปีแรกช้าพอปีสองสามเร็ว
ครับ ครับ
บางคนก็เร็วต้น
เร็วเลยแล้วก็มาช้า
ช้าปลาย
ถูกครับ
แต่ส่วนที่ช้ากับเร็วนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับหลายๆอย่าง
ถูกหลายๆปัจจัยหลายๆองค์
ครับ
ใช่ใช่แต่ว่า
ประกอบนะความ ระเบียบวินัยสำคัญที่สุดถูกไหมการเสมอต้นเสมอปลายในการฝึกซ้อม
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ความมุ่งมั่นด้วยครับ
ถูกไหมความมุ่งมั่นแล้วมีเป้าที่ชัดเจน
สภาพแวดล้อม
โอ้โหแน่นอนครับ
สำคัญเพื่อนเพื่อนรุ่นพี่
ใช่ ถูกต้องที่อยู่ด้วยปัจจัยหลายๆอย่างมันเยอะมากบางคนซ้อมดีแต่เวลาเล่นไม่ดีเ
ครับ
ครับ
พราะว่าสภาพข้างในมัน
อุ้ยแต่อยู่งี้อยู่กับอาจารย์ตุ้มสุรศักดิ์ไม่มีแตกแถวแน่นอนเพราะเขาไม่ยอมแน่
แน่นอนครับ แกเป๊ะไหมแกเป๊ะไหม
เป๊ะครับ
นะฮะ
แล้วก็จะคอยแนะนำอะไรแล้วแบบสิ่งที่แกแนะนำมา
อืม
พอโตมาผมเจอจริง
ถูกต้องใช่ครับเพราะอาจารย์ตุ้มนี่คือเป็นถือว่าเป็นบอร์ดบริหารสมัยก่อนที่อยู่กับคุณสินธุภูลศิริวงศ์ต้องยอมรับแกเป็นประธานผู้ตัดสินเก่า
ๆครับ ครับ ครับ
แล้วก็แกเนี่ยบอกเลยครับว่าแกเรียนรู้เรื่องสนุกเกอร์มาเยอะนะอาจารย์
ครับครับ
เยอะครับ
อืม
แล้วผมชอบอย่างก็คือ แกจบวิศวะจุฬาด้วยเนาะมันอะไรวิศวะเนี่ยมันเกี่ยวเนาะสนุกมัน
ใช่ เนอะ มันเป็นเกี่ยวกับฟิสิกส์อะ
ใช่ใช่มันเหมือนแบบมันเข้ากันได้อะ
ใช่ไหมฮะ ใช่มันเข้ากันได้แล้วแกมา
ครับผม
แล้วโดยเฉพาะ
mix อืม
เขาจะอธิบายมันมีเหตุและผลรองรับ
อืมถูกต้องทำไมต้องเป็นอย่างนี้ใช่มันมีหักล้างทุกอย่างทุก
ว่าทำไมลูกนี้เป็นอย่างนี้ ใช่
ครับผม
อย่างมันมีหักล้างของมัน
คือทุกอย่างมีเหตุผลหมด
ถูกต้องครับถูกต้องอ่ะต่อ
ก็เดี๋ยวพอ EP เนี้ย
อืม
ตอนนั้นเรา12ใช่ไหม
ครับผม
ครับ
จบ12เสร็จมาหาผมเท่าไหร่นะฮะที่อาจารย์ตุ้ม
ประมาณเกือบเกือบ13แล้วกันครับ
13แล้วใกล้แล้ว
อ๋อ
ใกล้จะเข้า13แล้วครับ
ใช่จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ตุ้มก็สอนได้เขาให้เครดิตผมเขาเลย
อ่า เข้าใจครับ
ครับ
พามาหาผมใช่ไหม
ครับ
ครับ
พอตอนนั้น13ผมทำอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะไหมผมจำไม่ได้
<laughs> เออมีไหมอาจารย์ไปเปลี่ยนเบจนเบพังมีไหม
ไม่พังครับไม่พังครับดีขึ้นครับ
ไม่พัง <laughs> ไม่มีนะครับ
มันเวเดียวกัน
อ่าเบเดียวกัน
มันสอนเหมือนกันอยู่แล้วครับ
อ่า
เพราะว่าพี่ตุ้มก็เคย ตอนเป็นอบรมผู้สอนของกีฬาโดยสมาคมนะฮะเขาก็จะไปช่วยด้วยช่วยผม
ครับ อืม
เหมือนแบบอาจารย์ตุ้มเขาจะ สำหรับผมนะ
อ่าเชิญเลย
อาจารย์ตุ้มจะหนักในทางทฤษฎี
ถูกต้องครับถูกต้อง
แต่อาจารย์ผมเรียนอาจารย์ต่ายจะได้เทคนิค
อ่าถูกต้อง
และก็การ เข้าใจความเป็นนักกีฬา
มากขึ้น
มากขึ้นนะครับ
อื ม อาจารย์สอนอะไรบ้างครับเทอมนี้ครับอาจารย์ช่วงนั้น
จำไม่ได้
อาจารย์จำได้ไหมครับ
จำไม่ได้
ค
เออแต่ลูกืศิษย์ทุกคนจะจำได้นะ
อ ถ้าให้เดาว่าตอนนั้นถ้าแทงได้40-50แล้วเนี่ย
อืม
มันก็เหมือนต่อยอดแล้ว
แต่ซ้อมเดี่ยวนะครับมาไม่ได้ซ้อมคู่นะครับ
ใช่ถูกต้อง
เออไม่ได้ซ้อมคู่นะซ้อมเดี่ยวเนี่ยนะ
ซ้อมเดี่ยวซ้อมเดี่ยวครับ
ไม่คือหลักต้องคือไปเรียนกับเราเนี่ยมันต้องซ้อมเดี่ยวซ้อมคู่ก็กลับไปเล่นได้
ครับ ครับ
ตอนนั้นยังไม่ถึงขนาดที่แบบว่า อาจจะมีนิดๆที่ว่าเข้าเบรกควรทำยังไง
อื
ตรงนั้นนะเพราะว่าของสนุกเกอร์มันต้องแบ่งเป็นสองภาค
ม ฮะ
ซ้อมเดี่ยวเพื่อฝึกทักษะ
ครับ
เนาะเพิ่มพูนทักษะ
อืม
ซ้อมคู่ก็คือ เอาจากทักษะที่ซ้อมเนี่ย
มาใช้จริง
ซ้อมเดี่ยวมาใช้ซ้อมคู่ว่าได้เท่าไหร่
อื
ครับ
มันก็จะผสมผสานบางคนซ้อมเดี่ยวอย่างเดียวไม่
ม
work นะครับ
ถูกต้อง
พอเล่นจริงไปไม่เป็นนะ
ใช่อาจารย์ถูกต้องครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไม่รู้จะแทงลูกไหนก่อน
แต่ซ้อมคู่ผมแทงไม่ถึง40-50นะครับ
ครับ
ในซ้อมเดี่ยวคือผมแทงกระดูกงู
อ๋อ อ่าสบาย
กระดูกงูหกแดงเนี่ย
ครับผม
แต่ก็ไม่ถึง50หรอกครับประมาณ 40นะ 30 40
อืมอืมอืม
มันก็ไม่ง่ายไม่ว่าจะซ้อมอะไรนะฮะบางคนถ้ามันไม่เป็นกระดูกงูน่ะ
อืม ครับ
แทงร้อยนี่ยากนะ
นะฮะ
อ้าวคุณคิดดูว่ากระดูกงูแทง100แต้มเนี่ยต้องได้10ชุดนะ10 แดงแล้วต้อง10สีใหญ่ใช่ไหม
เออ ครับ ถูกต้อง
ครับผม
ถูกต้อง
ซบ10แดงเท่าไหร่10แดง10ดำ80 แต้ม
อ่ะ 80 แต้ม
80
เหลืองดำเป็น107เอง
ครับ
อืม
นั่นหมายถึงว่าถ้าคุณแทงกินชมพูเยอะน้ำเงินเยอะไม่ถึง100แต้มนะ
อ่าใช่
และ10แดงอ่ะคือ10แดง10สีคือ20เม็ด บวกสีอีก6เม็ด26เม็ดง่ายที่ไหนอ่ะ
อืม อืม
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมตรงนั้น
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาเพราะแทง40-50แล้วเนี่ย
อืม
โดยเฉลี่ยทั่วไปถ้าคนฝึกเล่นเนี่ย ประมาณปีหนึ่งปีนิดๆกระดูกงูควรแทง100 แต้ม
100แต้มแล้ว
มันจะเป็นสเกลมาตรฐาน
ครับ
ครับผม
ที่เด็กที่แบบ ฝึกแบบถูกวิธีนะ
จะต้องเป็นแบบนี้
แต่ก็มีนะคุณเช่นเด็กที่ครูพักรักจำอย่างเงี้ยเขาก็ทำได้นะ
อืม เข้าไปได้ของเขาอืม
เขาทำแบบ
อืม
แทงด้วยความรู้สึกของเขาเนาะตรงนั้นประมาณ
ครับ โตโต้ตอนนั้นอยู่กับอาจารย์ต่ายนานเท่าไหร่น้องตอนนั้น
คอร์สหนึ่งครับ
คอร์สหนึ่งเลยกี่เดือนอาจารย์
คอร์สหนึ่งตอนนั้นอาจจะนั้นนะ
พอแล้วพอถ้าจำไม่ผิดเนี่ยคอร์สเดียวเราก็ไปเข้าศูนย์แล้วมั้ง
ใช่ครับใช่ใช่
อ
ศูนย์เปิดพอดีตรงนั้น
ืม อ
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีการคัดเลือกอย่างที่บอกว่าเข้าศูนย์เนี่ย
ืม
เด็กหนึ่งต้องมีผลงานเนาะ
ครับ
เยาวชนประเทศไทย
อืม
เยาวชนแห่งชาติ
ใช่
กีฬานักเรียน
อืม
ข้อสุดท้ายข้อ4สมมติว่า ได้ตำแหน่งแชมป์รองแชมป์รอบรองใช่ไหมสมมติโตโต้
ครับอาจารย์
อายุ12หรือ 13แต่คุณเข้ารอบ8ไก่คนเข้ารอบรอง
อืม อืม อืม
อายุ19เราจะเลือกใคร
ซื้ออนาคตต้องเอาเด็กที่อายุน้อยกว่า
ถูกต้อง ผมดูว่าอีก 6-7 ปี
ใช่ขึ้นแน่นอน
ดีกว่าคนที่ได้รองแชมป์แน่นอน
เหมือนผมจำได้ว่าผมลงแข่งเยาวชนปีแรกแล้วหลุดไป16คนเลยอะ
ครับ
ครับ
ตอน
อืม
นั่นแหละที่บอกว่า
13
เมื่อก่อน
นะ
12 13
มันต้องมีการคัดเลือกตัวฮานิฟฮัสซันก็เป็นผอ.เนาะ
ครับ
เขาจะมีเหตุผลเขาว่า
อืม
คนนี้เข้ามาด้วยอะไร คือใช้ ผลงานอะไรเข้ามาต้องตอบได้ไม่งั้นโดนด่าเละ
ครับ อืม
ประมาณ
<laughs> ถูกต้องครับสังคมมันก็ดูเราอยู่
ใช่ใช่ตอนนั้น
ครับผม คอร์สหนึ่งตอนนั้นโอเคหลังกลับไปเป็นไง แบบว่าเรามีวิทยายุทธแล้วออกไปสู้กับใครไหมมีปะทะอะไรไหมมีไหม
ก็เริ่มลงแข่งแล้วครับ
ลา
ครับเริ่มลงแข่งแรง
ยังเด็กอยู่พี่ต้นเพิ่ง 13
ฮะ
ใช่ครับเริ่มลงแข่งหาประสบการณ์นะครับ
อะไร เอา
ใช่
พี่ต้นจะให้ไปรัฐวิสาหกิจอีกแล้ว ไฟฟ้าอีกแล้วพี่ต้น
ไม่มีใช่ไหม
ว่าตอนนั้นโอ้
ไม่มีใช่ไหม
อยู่อาจารย์ตุ้มครับพี่มัน
ห้ามเลยใช่ไหม
เขาไม่ให้
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
ถามจริงแกโทรเช็คเลยใช่ไหมว่านอนหรือยังทำอะไรอยู่นี่มีไหม
เล่นแล้ว ไม่คือเขาไม่ได้เช็คขนาดนั้นเขาก็ให้สเปซผมแต่แค่แบบเขาก็จะแนะนำว่า
อืม
อย่าไปเล่นนะเดินแบบ
อืม พูดหน่อยพูดหน่อย
สายเดินแข่งขันอย่างเดียวเขาแบบไม่แนะนำให้เข้าแบบสังคมแบบ
อ่า แบบนั้น
ใช่ครับ
เดินสายไม่ควรนะเอา
ใช่ใช่ใช่ครับ
พี่ต้นเล่นแล้วจะเขียนยังไงอะโน้ต
<laughs> จริงนะ
ได้
เพราะผมเคยสัมผัสอาจารย์ตุ้มนี่แกเป็นคนที่บุคคลที่สุดยอดจริงครับสุดยอดนะ
ครับ
ก็ผมเรียกว่าคนตรง 5,000 ปีอ่ะ
ถูกต้องครับจริง
เขาจะตรงมาก
จริงครับ
ก็ คือเขาจะพูดได้ตรงมากเลยว่าถ้าอายุเท่าเนี้ยผมจะเจออะไร
ใช่
ใช่ใช่ใช่
จะมีอุปสรรคอะไรเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วแบบผมก็เจอเหตุการณ์นั้นจริงๆครับพี่
ยิ่งกว่าหมอดูใช่ครับอาจารย์ ถูกต้องถูกต้องใช่
แล้วก็เดี๋ยวพอจะเข้าศูนย์
อืม
เดี๋ยวรออีก EP ไหมพี่ต้น
ได้ได้ได้นะฮะเกี่ยวกับการเข้าศูนย์เนี่ยโอ้โหสนุกแน่นอนแต่ว่าอยากจะถามนิดนึงตอนที่เราอยู่ พอเริ่มแทงดีปุ๊บพ่อแม่พูดว่าไงไหม พ่อแม่เห็นแล้วตอนเนี้ยพ่อแม่พูดอะไรกับเราบ้างถึงทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยต้องเอาจริงจังกับมันแล้วพูดนิดนึง
จุดที่เปลี่ยนแปลงคือการเข้าสู่นี่แหละครับพี่ต้นื
อ ม
คือมันต้อง ออกจากตัดสินใจว่าจะออกจากเรียนไหม
อืม
อะไรแบบจะมาลุยกับสนุกเต็มตัวเลยไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ
อืม ถามนิดนึงตอนนั้นการเรียนเราเป็นยังไงบ้าง นิดนึงท้าย
การเรียนก็ผมก็เรียนโอเคอยู่ครับ
ๆโรงเรียนอะไรตอนนั้นหนูไอเราเรียนอยู่ที่ไหน
สารสาสน์วิเทศครับก็
โอ
แบ้บสองภาษาครับ
สองภาษาด้วยใช่ไหมฮะ
ครับผมไบลิงกัวครับ
นะฮะโอ้โห ตรงนี้ต้องค้างไว้นิดนึงนะอาจารย์
แล้วก็ก่อนหน้านั้นผมก็เป็นนักฟุตบอลมาก่อนเนี่ย
อ้าวระดับไหน
เดี๋ยวเพิ่งเปิดหมดรอแป๊บหนึ่ง
โอเค
อ่า
นาที
ครับ
มาเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยครับสำหรับน้องโตโต้ศิษย์ตุ้มนะฮะเดี๋ยวมาตามต่อใน EP ถัดไปว่าเขาเข้าศูนย์และเขาใช้ชีวิตอย่างไรและเป้าหมายเขาคืออะไรช่วงนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ